สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับทางร้านแต่มื้อนี้ทางร้านอ่าบ่ได้เอารถมานำเสนอดอก แต่อยากสิพาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อการถอดยางเปลี่ยนยาง ของรถไถเนี่ยบ่สิเป็นสามสิบหกบ่สิเป็นสี่สิบเจ็ดบางคนน่ะ อ่าลูกค้าบางคนน่ะเพิ่นคิดว่ามันสิยาก ซึ่งเราบ่ได้ลองเฮ็ดอะเราก็สิเพิ่งอ่ามันอาจสิเพิ่นคิดว่ามันยากเนาะ แต่ว่าหากเขาได้ลองเฮ็ดรู้เทคนิค บางเทื่อมันก็ง่าย ผมว่ามันบ่ได้ยากนะบ่ได้เกินความสามารถของของคนไปดอก เพราะว่าเขาก็ยัง ร้านร้านรถ ร้านยางเขาก็ใช้วิธีนี้คือกัน ของผมเปลี่ยนดูเปลี่ยนเป็นประจำก็ใช้วิธีนี้คือกัน เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาเบิ่งว่ามันยากหรือมันง่าย มันมีเทคนิคจั่งใดในการเอ่อ งัดยางถอดยางเปลี่ยนยางยางหลัง ซึ่งตัวนี้มื้อนี้ที่ว่ามาพามาเบิ่งนี่สิเป็น ยางของสามสิบหกแรงก็คือสิบสอง สี่ ยี่สิบสี่ขอบยี่สิบสี่กระทะยี่สิบสี่ครับผมตัวนี้เป็นยางโอตานิ เอ่อ เอฟ สามสิบเจ็ด ดอก เอฟ สามสิบเจ็ด แต่ว่า ดอกหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าต้องเปลี่ยนออกเพราะว่าหยังเพราะว่ามันแตก แตกจมูกแบบนี้ครับมาเบิ่งอ่ะมาเบิ่ง นี่ครับมันใส่งานบ่ได้ครับ เห็นแต่ในรูปก็ว่าแต่มันดี เขามาหอดอีหลี ใส่งานบ่ได้พี่น้องเอ้ยตัวจะดูจูบบ่หอม อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับมื้อนี้ว่าวิธีการถอดสิเฮ็ดจังใด สำหรับคนที่ฮู้สำหรับคนที่เฮ็ดเป็นก็บ่ว่ากันเนาะครับกดข้ามไปสำหรับคนที่บ่ฮู้อ่ะก็ลองเบิ่งว่าเออเพิ่นเฮ็ดได้จังใดง่ายบ่มื้อนี้มากับ เอ่อทีมงาน ประกิจแทรกเตอร์ครับ เอ่อ น้องตันครับน้องกรณ์ อ่ามาเป็น มาเป็นลูกมือให้เนาะเรามาเบิ่งก่อนครับว่าเฮ็ดจังใดก่อนก่อนอื่นเนี่ยคือ เอ่อตัวนี้นี่สิเป็นน้ำยาหล่อลื่น สำหรับเอ่อเพื่อที่ให้ขอบยางมันมันมันลื่นเนาะมันสิบ่มันสิง่ายกับการไอ้ กับการที่ว่าเรา เราสิกดยางลงไปนี่ครับน้ำยาตัวนี้นี่ มันสิเป็นน้ำยาเฉพาะของทางร้านแต่ว่าคำแม่นะ ปกติบางคนเขาก็อาจสิใส่น้ำ แฟซ่าหรือว่าน้ำแฟบน้ำหยังก็ได้แล้วแต่แต่ หรือว่าบางคนเขาอาจจะใส่ครีมครีมเทียมครีม ครีมกินนี่แหละครับ ครีมเทียมมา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 ป่ายมาทาเลยก็ได้ครีม แม่นเคินครีมวะบ่เป็นครีมเนยเนยเนยเออว่าผิดเนยเนยเดี๋ยวเขาทาในขอบนี่ก่อน ตัวนี้เขาสิลองลองวิธีแรกก่อนก็คือว่าเอาการเอาเอาตีนซื่อนี่แหละตีนเหยียบ ตีนเหยียบลงไปก่อนอ่ะ ตีนเหยียบลงไปก่อนมันสิลงบ่ ตัวนี้ตัวนี้ปล่อยลงออกยัง
ไปลงออก
อ่าตีนเหยียบลงไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ลงบ่ อ่าตีนเหยียบบ่ลง ก็คือ คำแม่นะบางเทือ เขาอาจจะใส่รถไถเอารถไถที่เก็บมา นี่คือสำหรับคนที่ว่าเพิ่นมีรถ สองคันมีรถพี่น้องนะเพิ่นอาจจะใส่รถ รถไถกด มื้อนี้ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแต่งตัวบ่เรียบร้อย ชิวๆอยู่บ้าน สำหรับรถที่สมัครกดนี่ก็ขอให้เป็นรถที่ว่ามีใบดันสูง อย่างเช่นสี่เจ็ดแรงมีใบดันสูง เขาจะสามารถกดได้ อ่าเบิ่งครับ วิธีกดกดจังได อ่าถอยหลังมา ถอยหลังอีก พอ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  วางลง วางลง กดลงไปเลย ทำไมนะมันบ่ลงเขาขึ้นนม อ่า นะครับ ลงแล้วเอาขึ้น ถอยเลยถอยไปก่อนถอยไปก่อนกัน ถอยไปก่อนมาเก้าคุณนะถอย พอละ ตรงนี้เขาก็เหยียบลงได้ครับ อ่าเพราะว่ามันใน มันลงมันลงแล้วมันก็บางอื่นมันก็บ่มีปัญหาอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ว่ามีรถไถสองคัน แต่ สำหรับพี่น้องที่ว่าบางคนที่ว่าบ่มีรถไถ มีรถไถคันเดียวแต่ว่าบ่มีรถที่สามารถกดสิเฮ็ดจังไดอ่าวิธีที่สองครับผมมาเบิ่ง หาน้ำยาเก่าครับ หาน้ำยาเก่า หาน้ำยาเก่าครับทาเข้าไป นี่มันเป็นเอ่อเฮ็ดให้มันลื่นเฮ็ดให้ให้ เอ่อทาเข้าไปเหยียบเข้าไปกดเข้าไปไอ้ มันสิค่อยๆหน้าพวกนี้มันสิค่อยๆซึมเข้าไปยางที่ว่ามันมันติดขอบกระทามันก็สิหลุดออกซอยได้หลาย คันแม่นว่าสิบ่ใส่เลยก็บ่ได้ ตัวนี้ซอยได้หลาย วิธีสอง ก็คือใส่เหล็กฉาก เหล็กฉากเหล็กแบบนี้นะครับเหล็กฉากธรรมดาเฮานี่แหละเหล็กฉาก ตัวนี้ก็สิเป็นเอ่อ มันสิอยู่ในโรตารี่มันสิอยู่ในโรตารี่เอ้ยเป็นตัวปัดดินของโรตารี่ เอามา ประยุกต์ เนี่ย ในการที่ว่าเขาสิ กดดอกยางลงไปอ่ะตอก ค้อนทุบ ค้อนทุบตรงนี้นะ อ่า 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 ตัวนี้ตัวนี้ก็ต้องทุบทุบ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน ทุบทุบขอบยางไว้ก่อนเออทุบให้ถือขอบเลยเออทุบให้รอบทุบให้รอบ เออทุบให้รอบ เออทุบให้รอบ ทุบให้รอบกันเออทุบให้รอบ ทุบให้รอบ รู้สึกว่าลง อ่าทำไมนะทุบให้รอบแล้วมันลงสีแล้วก็บ่จำเป็นต้องใส่เหล็กฉากพี่น้องอ่าตีนเหยียบ ง่ายๆครับพี่น้องเนี่ยเฮ็ดเองได้เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยลงแล้วเห็นป่ะ บ่ได้ยากเลยบางคนนี่คิดว่ามันยาก ตัวที่ยากอีหลีเนี่ยก็คือเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอ้าว เอายาไทยไงเราเริ่มงัดเลย อันนี้ยากดีก็คือขั้นตอนการงัด
แค่ทางจุด
ถ้าให้มันถือขอบไหนเนี่ยเออ แทงเข้าไป แมน การการงัด การงัด
ทำท่าอีกครั้ง
เทคนิคของการงัดเด้อพี่น้องเด้อ เขาต้องมาเบิ่งจุกกัน อ่าตัวนี้จุกลุกจุกจุกลุกเข้าไปแล้ว จุกลุกเข้าไปแล้วก็บ่เป็นอย่างดีดีแล้วที่ว่าจุกมันลุกเข้าไปนี่มาเบิ่งครับมาเบิ่งจุกนี่ เนี่ย ตอนตอนกดยางเนี่ยเขาต้องระวัง อ่าอย่าให้อย่าให้จุกมันค้าก็คือว่าก่อนก่อนสิกดยางเนี่ยเขาต้องถอดเขาต้องถอดน็อตมันออกก่อน ไอ้น็อตเป็นแบบใดวะ เนี่ยเนี่ย เขาถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อนไหนจะค่อยกดยางไหนบ่ถอดกดยางเข้าไปเลยจุกขาดเลยพี่น้องเอออันนี้เทคนิคมันเลยต้องต้องถอดออกมาก่อนเพราะว่ายางมันกดดุบลงไปแล้วมันก็สิ บ่ได้คานะครับ อ่ะงัด เริ่มงัดจากไสครับ อ่าเริ่มงัดจากมองระวางจุกนะครับเนาะเพราะว่า เรามึงครับงัดงัดเช่นกับงัดมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ แทงเหล็กลงไปนี่ก็ต้องระวังด้วยครับเด้อครับมันยางไหนบางเทื่อมันยังติดอยู่เขาก็ต้องเบิ่งให้มันดีๆว่าจะให้มันถึงยางไหน เหยียบทั้งหุ่นลงครับอ่าเทคนิคเทคนิคนี่คือเหยียบทั้งนี้ลงเด้อพี่น้องเด้อ พอเหยียบทั้งนี้ลงให้มันลงร่องกลางให้มันได้ครับแม่นบ่ลงร่องกลางนี่งัดกันได้ก็บ่ขึ้นครับ เหล็กงัดยางนี่ควรใส่สามโต๊ะนี่สิพอดี อ่าค่อยๆงัดไว้ครับงัดทีละน้อยบ่งัดหลาย ว่าจากนี้ไปประมาณสิบเซน
งัดคือมอไซค์ครับ
อ่างัดคือมอไซค์ครับบ่ต้องงัดยาก เนี่ยเห็นมาขึ้นมาแล้วครับค่อยๆขึ้นมาแล้ว แต่ค่างัดยางเปลี่ยนยางนี่ปกติก็คิดสองร้อยบาทครับเพราะฉะนั้นผู้ใดบ่ได้ผู้ใดขี้ข้านเฮ็ด ก็ไปจ้างเพิ่นก็ได้สองร้อยบาท แต่ว่าสำหรับเอ่อ บางเทื่อร้านมันอยู่ไกลก็ต้องมีค่าขนส่งไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นอยู่ร้านไก่สร้างก็ใครแน่อยู่ร้านไก่สร้างก็ต้อง มีค่าขนส่งไปอีกบวกกับค่านี่อ่า เนี่ยเพราะแต่ว่าเฮางัดออกสิเห็นบ่ครับเฮาก็ต้องล้วงยางในออกมาก่อน ล้วงยางในออกมาก่อน จก ม้วนคอเข้าไป เอียงก่อน พูดดิ ไม่พูดนะครับ ลูกสาวนะไม่พูดนะครับ อ่า ล้วงท้องเข้าไปครับล้วงท้องจกเข้าไปครับ เอายางออกมาก่อน เนี่ยนี่ก็เทคนิคอย่างหนึ่งครับก็คือเอาไอ้เขียงเอาหยังก็ได้มาห้อมตรงนี้ไว้เพราะว่าให้มันเกิดช่องว่างระหว่าง ระหว่างขอบกระทะกับกระทะ อ่าเอาออกมาครับวางข้างนอก มาที่นี่เขาสิงัดยางออกจากนี้ไปเลยเฮ็ดจังได โอเค งัดลายได้เนาะมันที่นี่เนาะ อ่ะถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่งน้องมันเฮ็ดอะไรนี่ยางพี่น้องนะ นี่ยางดอกงามๆเลยตัวมันหัง แตกจมูก มันเลยต้องเปลี่ยนออกเห็นแหนมเห็นสอดจงโปงอยู่นี่มันมันนี่มึงที่ สอดจงโปงเลยครับพี่น้องนี่ อ่าโอเคครับเอาเริ่มงานเลยครับ การงัดเนี่ยเบิ่งครับเทคนิคของเพิ่น มาฝึกงานอยู่นี่เกือบปีหนึ่งก็สิได้ความรู้ไปอย่างเดียวนี่แหละการงัดยางครับผม อย่างอื่นบ่ค่อยได้ครับเล่นแต่โทรศัพท์ เอาเล่นนะครับเด้อน้องนุ่งอยู่นี่มาฝึกงานอยู่นี่ก็ได้ความรู้ไปหลายอยู่ดอก เอาระวังระวังระวังนี่ระวังขอบตา เอาฟังตะขอฟังตะขอครับ เอาลองมึงคนจริงทั้งหมดเลย ครับอ่านี่เห็นป่ะ ปึ๊บนั่นเพราะตัวดอกแรกแล้วนี่ดอกสองนี่ง่ายครับ อ่าค่อยๆ แทงเขาว่าแทงระวังแทงระวังอ่ายางนี่ครับแทงระวังยางเข้าไปนี่แล้วก็บิดบิดครับ บิดเพื่อให้เหล็กงัดยางเนี่ยมันขี่กับขอบนี่ บิดเพื่อให้เหล็กงัดยางตัวนี้มันขี่กับขอบนี่แล้วเขาก็งัดขึ้นไป นี่เห็นไหมครับบ่ได้ยากครับผม ใส่เวลาจริงๆเราก็ใส่เวลาอยู่ประมาณ สิบนาทีในการเอายางออก นี่สิบนาทีในการเอายางออก การเอายางเข้าก็ใส่ประมาณสิบกว่านาทีกัน ก็ เครื่องชั่วโมงนี่ได้ยะ เครื่องชั่วโมงนี่ก็แล้วครับบ่ต้องเสียเงินสองร้อยครับอ่ะ เพราะว่าสองเซนมันกะ สองเซนมันกะ สี่ร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สองเซนกับสี่ร้อยโอ้ซื้อกับเขาได้หลายมือได้หลายค่าไปเลย ฝากไว้ครับพี่น้องสำหรับที่ว่าอยากสิ คือว่าอยากสิเปลี่ยนยางแล้วก็ย่านว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดบ่เป็น นี่ก็เทคนิคเล็กน้อยเดี๋ยวการเอายางเข้า ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเพราะว่าหยังอันนี้มันก็โดนแล้วสิบนาที บ่มีการตัดต่อครับพี่น้องบ่ได้ใส่ stand-in ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่สิเป็นการไอ้ เอายางเข้ามีเทคนิคจังไดเดี๋ยวสิมาบอกนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ขอโตไปก่อนครับพี่น้องจากทางร้านประกิจรถไถมือสอง มาเบิ่งรถ ได้ตลอดเด้อครับเด้อคัน สามสิบสี่ก็ยังว่างอยู่ สามสิบสี่คันนั้นเข้ามาใหม่สามสิบสี่คันนี้ก็ว่างอยู่ราคาแสนกว่าบาทครับสี่เจ็ด สามห้าที่รีวิวไปเมื่อวาน เมื่อเมื่อวานลงรีวิวไปพี่น้องมัดจำมาแล้วผมไปเศร้า มัดจำแล้วเด้อพี่น้องเด้อคันนี้มัดจำแล้วเด้อคันที่ว่าลุยที่ต้นมันเบิ่งเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้มัดจำแล้วคนมาแล้วแต่เศร้า คันนี้สามสิบหกก็กำลังเข้ามาเก็บงานอยู่สามสิบห้าคันนั้นยังว่างสามสิบหกสี่เจ็ดก็ยังว่างอยู่ อยากมาเบิ่งรถไถอยากมาลองขับลองขี่มาเบิ่งได้ครับอยู่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่เบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับน้องพี่น้องฝากรบกวนกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานมื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับกับทีมงานประกิจแทรกเตอร์ทั้งน้องก้อนน้องตันเด็กน้อยฝึกงานอยู่นี่สิจบเดือนนี้ล่ะ สิจบเดือนนี้แล้ว ขอตัวไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ